ก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับเกม Point Blank กับผม NuPam อีกแล้วนะ มาวันนี้ขอเล่น Point Blank นะ ไม่เล่นไหมครับ เปิดเทอมแล้วด้วยเลยไม่ค่อยมีเวลาอัดนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่แบบไม่ได้อัพคลิปเลยนะ โอ้ยอดวิวเกินยอดวิว 10,000 แล้วน้ำตาจะไหลขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แบบมาดูมา sub อะไรอย่างนี้ขอบคุณมากครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้มาเล่น Point Blank ในโหมด snipe ด่าน Crackdown <laughs> นะใน ก็จะเป็นมี ปรับก็คิวก็140 15 นาทีนะครับผม มี snipe มีดแล้วก็อาวุธพิเศษนะครับก็พวกระเบิดนะ ไม่ใช่อาวุธพิเศษนี่พวกอะไรวะ อะไรวะ ฮะอ๋อควันโทษ อู้หู อื้อหือนะครับไปเล่น <laughs> อู้อื้อ ไม่ใช่แล้ว นะครับมาเล่นเนี่ยดูมา <laughs> ยศต่ำๆมันหน่อยก็ได้นะครับผมก็เล่นรหัสใหม่นะนี่ นะครับผมเนี่ย อุ้ย โหดจัง คุณเธอขาทำไมคุณเธอโหดจังคะ สายยงสายยาก็ไม่มีจะใส่นะครับจนงง ไม่เขาอยู่ไหนวะ ทำไมเขาโหดแบบมาถึงก็บูมเลยนะเดี๋ยว ตูม อ้าวนี่หูตูมแบบตูมตูมเลยเนี่ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะอย่าไหนไหนใครตุ้มใครตุ้มใครอุ้ยทำไมกูมาแทรกกลาง นะครับ แน่เป็นไงอู้อะไรทีมเวิร์ก <laughs> ทีมเวิร์กไหนวะ ฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนไหนโอ้โหอะไรอะ มาแล้วมา นะครับ เขาเป็นแบบมือโปรครับ professional นะครับ ก็เราต้องดักอย่าลาดหนูอย่าหนูขอหนูขอหนูขอ อย่า อะไรวะ เออ เกิดมาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแป๊บไหนแป๊บ อยู่ๆมืดโลก อะไรวะ ขัด อู้ไม่ไหวแล้วณจุดนี้ยืนขึ้นเลยไหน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  ไหนไหนไม่ได้หรอกนี่ยิงทะลุเลย งอนเธอ <laughs> ไม่ใช่แหละอะไร เอ้ยอะไรอ่ะ อู้เขารู้ไม่หมดเลยโหดละโหดละ อืออือหืออือหืออาฮาอีอู้หูอู้หูอู้อู้อู้เกิดมาตายจะมาจะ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 มาจะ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  อะไรอีกอะ อะไรวะ แฮะยังไม่ได้ทำอะไรใครเลยนะเนี่ย ผมกำลังอยู่แบบสันติ สันติแบบสันโดษนะครับ ไม่สน <laughs> ไม่สนด้วยอะ ทำไมผมยิงไม่โดนวะฮะ ฮะอะไรวะ กากเหลือเกินกู ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว มันขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลยครับผมขึ้นแล้วเนี่ยฮะผมขึ้นเลยเนี่ยฮะผมขึ้นแล้วเนี่ยเอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนเนี่ยครับ ขึ้นเลยกูขึ้นเลยครับ <laughs> นะไม่มีมันแล้วโชว์ตายนะตายตาย ยืนขึ้นเลยเนี่ยโอ้โห สะสมความเกลียวกล้าวโกรธจะไม่ลั่นปืนไม่ลั่นปืนไม่ลั่นน่ะ ปืนไม่ลั่นน่ะ เขายิงกันตรงไหนเราไม่ช่วยเราไม่ช่วย โอ้โหอะไรอะไม่ไหวแล้วเนี่ยดูเลือดละสามที่ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ ไข่เนี่ยขึ้นเลยครับ งามไข่เนี่ยอุ้ยติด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 ไม่โดนอ่อนเอ้ยอย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิงหนูเฮ้ยจัว ไม่น่าเลยไม่น่าไปเล่นมีดกับเขาเลย ดูแบบดูตัวอย่างนะครับนี่คือการ โชว์ได้เอาไม่โดน เฮ้ยจุ๊บปะโอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ เหมือนเขารู้ป่ะ หรือว่าผมคิดเอง หรือผมคิดเอง <laughs> ทำไมปืนไม่ลั่นน่ะ ปืนไม่ลั่นยิงตูด เล็งที่ตูดแต่เข้าตูด เข้าแง้มตูด เนี่ยแบบ ยืนขึ้นเลยเนี่ยยืนขึ้นยิงมัว อย่านะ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 ฮะฮะจะบวกนี่เทคนิคนั่ง <laughs> ผมนั่งเลยเว้ยผมนั่ง ยิงซ้ำมันไส้ครับเอเลียนเลยเลือดเขียว ไปเลยไปครับ เอาเขาออกไปแล้วอะไรอ่ะ เนี่ยเขาเรียกเป็นโปรแบบ professional one shot one kill อ่ะ ไก่ย่าง <laughs> อะไรเขาออกกันหมดเลยเดี๋ยวเจอไก่ย่างครับ ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างนี่ซูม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 ไก่ย่างไก่ย่าง แนบไก่ย่าง อูแม่งชอบคำนี้ เราต้องเป็นแบบคนเปิดเผยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยลั่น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  อุ้ยลั่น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 อุ้ยลั่น ลั่นเลย ลั่นเลย กูนี่ลั่นเลยครับอือ อืออาฮะอือ เฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิเนี่ยเป็นไง one shot one kill ไง นัดเดียว เนี่ย9 นาทีแบบแบบ สงสารนะเนี่ยสงสารเลยเนี่ย วืดเนี่ยทำไมเขาแม่นวะฮะ ผมว่าผมไม่นั่นดิ้นโดดแบบ ท่านอนแบบสุดยอดแบบ feeling roll survival อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนละเกม ยิงยิง ยิงซ้ำแบบยิงซ้ำแบบผมยิงซ้ำแบบยิงซ้ำเข้าไปแล้วนะครับ โกซาโกซานี่ครับเข้าไปที่ขมับไหลไหปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ป้างไม่ตายเดียวเฉียวขาผมเฉียวขานี่เข้าข้องลำตัวอะไรอย่างเงี้ย หล่อนะ อู้ไม่เอาว้าวว้าววืดวืดไม่วืดเนี่ยจุกเลยครับใส่ท้องครับ เข้ามาทำไมอะไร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 เอ้ยอย่า อย่าอย่าเข้าเต็มเต็ม นะครับไม่เกี่ยวครับใครเล่นโปรใครเล่นโปรอย่าให้รู้นะ อย่านะครับอย่าให้เจอ อย่าให้เจอ นี่ผมเป็นคนรัก <laughs> ถือปืนตอนตายด้วยเป็นแบบเป็นเกลียดเกลียด เกลียดเกลียด ไม่โดนสักที เนี่ยผมป้าบชาบโชโช รู้สึกตายเยอะมากเลยค่ะ มากเลยค่ะ ไหนคะออกมาสิคะ สักนิดสิคะ โอ้โหโอ้โหตกใจอือหืออือหือนี่เหลือสองเลยเป็นไง เขาเรียกว่าเป็นปืนระยะประชิดนะครับ แอะอู้หูอือหืออ้าววืด อือหือนี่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  <laughs> เขาเรียกต้องแบบระยะเผาขนนะเฮ้ยผมจะไม่เร่งแล้วเราจะไม่เร่งนะครับเราจะเดินไปบวกเขาเลย คิดอะไรวะเนี่ยกูโอ้อาเลยอาบานบาน ดูครับดูนี่ บวกเข้าไปบวกเอ้ยอย่าเล่นมีดสิ มีดไม่ดีนะดูดูดูครับดูครับไหนไหนไหนวะไหนวะฮะไหนวะฮะเนี่ย ระยะเผาขนนะครับ ระยะเผาขนนะครับระยะเผาขนด้วยระยะเผา เฮ้ยทำไมเขามีขวานหรือแจกฟรีวะครับ ไม่รู้ครับ เราต้องระยะเผาขนไว้ก่อน เราจะไม่ซูมเราจะไม่ซูมคุณแม่ขอร้องคุณแม่ขอร้องคุณแม่ขอร้องครับคุณแม่ขอร้องนะ ไหนไหนคุณแม่ขอร้องคุณแม่ขอร้อง <laughs> ระยะเผาขนไงล่ะ ระยะเผาขนครับ อ้าวค้างเหรอ ค้างครับค้างอะค้างอะค้างทำไมใครให้ค้าง ค้างทำไม อ้าวค้างแต่บอกในผมหลุดนะ เน็ตผมหลุดแล้ว นั่นไงนั่นไงเน็ตหลุด <laughs> เพื่อเลยกู เข้าใหม่แบบ อะไร อู้อะไรอะเน็ตหลุดเลย ผมกำลังจะเป็นแบบ feeling <laughs> ขึ้นลิง อ้าวค้างนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกกันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวขอตายก่อน กลับมาแล้ว แล้วก็อันนี้ห้องคนอื่นนะไม่ใช่ห้องเมื่อกี้นะอันนี้ผมจอยห้องชาวบ้านมามัว ไหนไหนยิง แบบเป็นโปรมาแบบ นี่ double kill ไงล่ะไงล่ะโอ้โหเลย ไอ้ฮะจริงครับ เราต้องโชว์แบบ ของทองไงเราไม่ซื้อของพวกเงินแดงอักอะไรอย่างนั้นหรอกเนี่ยเราต้องเลื่อมทองไว้ก่อนไงโอ้ตระกูลทองครับ เอาแบบมีออร่าซะหน่อย แล้วมันมีออร่า อะไรงี้ครับ อะไรเงี้ยเห็นไหมออร่า เป็นอะไรที่แบบง่ายมากเลยในการคิวครั้งนี้นะครับ ใส่แบบ ผมมีหวาดไงผมมอง <laughs> ที่ไหนวะ สวัสดีครับเข้าไปยิงที่ตูดจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่แบบเลื่อมทองเลย นะครับเลื่อมทองครับนี่หล่อดิ แบบยิงยิงยิงเอาเขารอดเขารอดครับ อย่านะอย่านะปังแค่นี้ก็รู้ผลเลยครับ <laughs> ผมปักหวานไว้ <laughs> ใจที่ไหนวะเขาเรียกว่าเซนรู้ซาเรล เซลเซน แล้วผมสตรอง นะผมเขาแบบเป็นอะไรที่แบบโปมากโป นี่โอ้โหเขาเรียกว่ายิง นะบอกแล้วเลื่อมทองหล่อครับ ต้องใช้เลื่อมทองนะของทอง มันจะทำให้ดูมีออร่ามากขึ้นนะครับ ครับผม โอ้โหทำไมเขารวยอย่างนั้น สวัสดีครับเป็นไงครับ หล่อเลยนะครับกินดำด้วยจิ้มจิ้มจิ้ม นะครับผม หล่อเลยครับหล่อเลยครับ โหดโหมดโหดโหมด สวัสดีครับมาแล้ว ไม่รีรออะไรเลยครับมาปุ๊บคิวปั๊บเลยนะครับ ดูครับดูครับดู skill นี่ผมมี skill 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 ไม่โดนหัวครับเข้ามาเข้ามายิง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 กระสุนหมดไปละบ๊ายบายชุบชุบมาแล้วมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจตกใจนะครับตกใจนะ นี่โอ้โหทีนี้จอดไปอีกแล้วครับผมเป็นอะไรที่แบบโหดมากเลยครับ โหดอะไรอย่างนี้โหดอะไรโหดอะไรอย่างนี้โหดอะไรต้องลัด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 เรียบร้อยครับเหลือ16นัดครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมเข้าไปเต็มหน้าเลยโหยเยี่ยโหดเลยครับเหลือ9นัดเลยครับผมฆ่าไป14ตัวโดยไม่ตายครับผมปักวัด เต็มหน้าเต็มหน้า เต็มหน้าเลย เข้าที่หน้าพี่โอ้โห ไม่ได้ครับเราต้องใช้ปืนเดียวมันไม่ได้ไงมันต้องใช้หลายๆปืนด้วยเพื่อจะได้รู้ผลด้วย headshot อีกแล้วโอ้โหเป็นอะไรที่แบบอ้าวกระสุนหมด แล้วขอ reload แบบมึงไม่ได้เหรอ โอ้ดูครับเล่น MP9 ครับ ดู MP9 ครับ ลาดเขาอ้าวโดนหัวครับงั้นแหละงั้นแหละเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบโอ้โห เอาระเบิดไปกิน เนี่ยผมโอ้โหแบบอ้าวเขาลัดเขาแย่งหนูครับ ผม reload เร็วไม่เป็นนะครับแล้วก็อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนึก มูฟเลย คือตายครับนะอย่า ผมปักวาดไว้นี่มีวาด ดูวาดอยู่ ปั๊บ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 ไม่เอาไม่อยู่ อะไรวะ อู้เป็นแบบเซลซิเวอร์เซล อู้คือ ยิงไม่โดนใครเลย มา นี่อย่างนี้เล่น เมื่อกี้ โอ้เล่นดีๆไม่เป็นนะครับ มันต้องเล่นอะไรที่แบบ แบบนี้ก่อน นะครับออกมาครับเอา ดูนะครับดูนี่คือ ไหนวะ ไหนวือนี่หัวล้านล้านเลยครับล้านล้านเลย นะครับ MP9 มันดีดนะมันดีดไหมคะ มันดีดนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเข้าใจไหมคะนะฮะ ดีดเลยดีดได้ดีดดีครับ ครับดีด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 MP9 เหมือนกันครับ อันนี้เราตุ๋ยครับเราไม่เล่นซึ่งหน้าเราต้องแบบ เอาข้อได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบเราก็ซื้อด้วย เงียบเลยเงียบเลย โอ้ไม่ได้ครับไม่ยอมหรอกนั่นจุดนี้ไม่ยอมหรอกครับผม แมปไหน ไหนไหนใครห้าวใครห้าว ไหนอยู่ไหน แล้วทำไมเราแบบ เฮ้ยใครยิงไงเนี่ยโอ้โหโอ้โหมาเยอะ ยอมครับ นี่เราจะเล่น SSG กันนะครับเป็นสไนในตำนานที่ทุกคนต้องมีครับ มันเป็นสไนที่แบบโหดมากเลยครับยิงตุ้มๆมาสองนัดตายไง โหดไปโหดไปแล้วครับนี่ดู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 เนี่ยโดนลาดโดนลาดอย่าให้เห็นครั้งที่สองนะฮะอย่าเข้าใจนะ อย่าให้เห็นครั้งที่สองนะครับลาดคนอื่นอย่างนี้ไม่ดีนะ <laughs> อะไรวะดูเนี่ยเดี๋ยวนัดที่สองครับนัดที่สามแบบนัดที่สี่ครับผมยิงไม่ตายสักทีกูจะตายอีกแล้ว อะไรวะ อย่า เห็นไหมเห็นไหมตอนหน้าจะแหลกเลิก เลิก โอ้มาเล่นฟาร์มาต่อฟาร์มาช ไม่ใช่ฟาร์มาฟาร์มา โอ้โหมันเห็นเป็นอะไรที่แบบตูมเต็มหน้าเป็นแบบ slow motion ตัวอยู่ไหนครับ ปักหวาดนี่นั่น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 อ้าวหัวเต็มเต็มครับไม่ได้ครับ ปืนนี้มันแบบ เล็งแต่ตัว ผมมวยโคกมวยโคกเขารู้จักมวยโคกหรือไม่แหละ เขาเรียกท่ามวยโคกครับ โอ้โหแบบไม่ไหวเลย อะไรวะฮะจะบวกเลยครับดูดูดูด้วย ดูด้วยครับดูดูดูที่ ดูอย่าหลบได้ หลบได้ครับมวยโคก อย่า นี่ ไงท่ามวยโคกครับมวยโคก เป็นท่าที่รุนแรงจริงๆครับ ที่อันตีสามารถแบบสุดยอดแบบเป็นไงมวยโค้งผมแบบป่าเล่นอะไรนะป่าเล่นครับ มวยโค้กมวยโค้กตรงไหนเนี่ยเอาออกเลย อีกหนึ่งนาทีก็ไม่เล่นให้จบโว้อะไรอยู่วะ แอะ ไหนไหนออกมา มวยโคก ดูนี่เราต้องเล่นแบบบาเลตไม่ใช่บาเลตเป็นเคียแท็ก บาเลตอีกแล้วโอ้ช่วงกิจกรรมบาเลตก็ไม่ได้เล่นเนี่ยเพิ่งมานั่งเล่นเพื่อเมื่อวันศุกร์นี้ วันนี้วันเสาร์นะเว้ยเอ้ยวันพฤหัสที่ผมมานั่งเล่นนะ ดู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 มวยโคกมวยโคกมวยโคกครับผมมวยโคกครับผมแหละไอ้มันไม่เผลอกด enter เอ้ย spacebar ไม่ใช่ enter โอ้ยเมาดูแบบ30แบบเพื่อหมู เต็มหน้า แมป ผมเนี่ยฟิตจังเลย ดูดูดูมีโอ้โหเต็มหน้าผม เต็มหน้าครับผมเต็มหน้าครับผมโอ้โหเยอะเฮ้ยเหลือหนึ่งเฮ้ยตรงนี้ ไม่ตายนะ <laughs> กำลังจะฆ่าตัวตายเลยอะไรวะฮะ ย่าช่วยนะโอ้โหยิงศพซ้ำเป็นอะไรที่หยามมากเลยค่ะ เฮ้ยออกมา อย่าให้ไป
Red team win.
เนี่ยครับ <laughs> เล่นกันแค่นี้พอแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมกริ๊ง